สวัสดีค่ะ คาร์ไบรท์ โปรดักส์นะคะ อยู่กับรถ อีซูซุแค็ป นะคะ เป็น Open Cab ตัวใหม่ล่าสุดเลย วันนี้ลูกค้านะคะ ขับรถจากชลบุรีมาที่หน้าร้านของเราที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะคะ ทำครบชุดเลยจบที่เดียว ทำครบชุดก็จะมีคู่หน้านะคะ มีเบาะแคปหลังฟองน้ำฉีด มีตัวปูพื้น อันนี้เป็นรุ่น เจ็ด ดี ด้วย เพราะว่ามีเสริมใยด้านบน แล้วก็เสริมข้างด้วยข้างประตูแบบนี้นะคะ สวยๆ สีดำด้ายแดงเป็นลาย วี พี ทั้งคันค่ะ ลาย วี พี ก็คือลายที่มีตะข่ายตรงกลางแบบนี้นะคะ เป็นงานปักเพิ่มลวดลายเข้าไปยิ่งขึ้นนะคะ ให้ดูสวยแล้วก็ดูโดดเด่น ตัวนี้จะเป็นด้ายแดงเย็บตะเข็บคู่ทั้งหมดเลย รอบนอกนะคะ ตะเข็บคู่ ตะเข็บคู่ คู่หน้าก็เป็นตะเข็บคู่เหมือนกัน สวยงามค่ะ ด้วยหนังที่เป็นหนังคุณภาพหนา หนึ่ง มิลเต็มนะคะ แล้วก็ด้ายไนลอนในการเย็บอย่างดีเลย รับรองว่าเป็นงานคุณภาพจริงๆ การันตีนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างหนังด้านในเป็นแบบนี้ นี่ หนังนะคะจะเป็นความหนา หนึ่ง มิล ประกบฟองน้ำ ห้า มิล แล้วก็มีซับหลังด้วยผ้าทีคอร์ดแบบนี้ งานจะทนไม่ทนนะคะ อยู่ที่ผ้าทีคอร์ดด้านหลังเนี่ยที่มีความสำคัญมากๆเลย ร้านให้สเปคเต็มตัวท็อปสุดเลยนะคะ ส่วนในแคปนี้ก็มีเสริมฟองน้ำให้ใหม่ค่ะ เป็นฟองน้ำที่ฉีดจากโรงงานเบาะรถยนต์เลยนะคะ อาการอายุการใช้งานเนี่ยใช้ได้เป็น สิบ ปีค่ะ นั่งเบรกไม่หลุดไม่ลื่นไม่ไหล นั่งสบายแล้วก็ใช้ทนนะคะ สามารถเปิดหยิบเอาเครื่องมือด้านใต้ได้ด้วย แบบนี้เลยค่ะ ล้วงเข้าไปนะคะ พับยกขึ้นได้ แล้วก็สามารถหยิบของด้านใต้แม่แรงได้เหมือนเดิม แล้วก็เวลาปิดกลับนะคะ กดลงไปตรงๆแบบนี้เท่านั้นเอง ง่ายมากสะดวกมากตอบโจทย์กับผู้ใช้รถจริงๆนะคะ แล้วก็รายการสุดท้ายด้วยนะคะ เสริมด้วยปูพื้นรุ่น เจ็ด ดี ค่ะสำหรับใครนะคะที่ใส่เบาะแคปของทางร้าน ทางร้านจะมีบริการตัดขอบปูพื้นให้พอดีกับขาเบาะแคปให้ฟรีนะคะ แล้วก็ตัวปูพื้นถ้าอย่างรุ่นชั้นล่างอย่างเดียวเนี้ยจะเรียกว่ารุ่น หก ดี ค่ะ ปิดเต็มปูเต็มนะคะ หนังหนา หนึ่ง มิลเป็นหนังที่ทำหุ้มเบาะรถยนต์โดยเฉพาะนะคะ ซึ่งจะทนกว่าราคาต้นทุนก็สูงกว่าแต่ร้านให้สเปคแบบเต็มเพื่อการใช้ทนของลูกค้าเลย แล้วก็มีเสริมตัวใยดักฝุ่นตรงนี้อีกชั้นหนึ่งอีก ตัวใยดักฝุ่นนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่เลอะเยอะ ที่โคลนที่ดินมาเน้นทำความสะอาดง่ายๆนะคะ ก็สามารถถอดแค่ชั้นบนออกมาทำได้เพราะร้านมีตัวล็อกให้ ส่วนพื้นล่างก็แค่ดูดฝุ่นแล้วก็ผ้าชุบน้ำเช็ดได้เลยสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากแต่งรถสวยๆแบบนี้มาเจอกันได้ที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เลย หรือจะติดต่อผ่านทางเบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือว่าไลน์ด้านล่างนี้ติดต่อมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ